พ่อจะต้องซ่อมอันนี้ก่อนเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนอ่ะเปิดคลิป เปิดคลิป
บอกพ่อ
เปิดคลิปก่อนมานั่งกับพ่อพ่อเปิดคลิปนั่งกับพ่อ ครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับครับก็มาเรามาเปิดคลิปกันก่อน มาเปิดคลิปมานั่งนี่เรามาทำคลิปเป็นครอบครัวนั่ง งาหมวยนั่งกันเนี่ย อ่ะดูกล้องนี่ดูกล้องไม่ต้องไง ดูกล้องเสียหมดเปี้ยมาดูเล่นหน้ามันนี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่ะก็วันนี้นะครับ Channel Freedomlife ของเรานะครับไม่ได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ IT เรื่องของ Word Excel PowerPoint นะครับแต่ว่าวันนี้พอดีว่าช่วงเช้าเนี่ยภรรยาของผมเนี่ยคือปกติแล้วเขาจะทำอาหารข้างในบ้านตลอดเลยนะครับซึ่งหม้อ เขาเรียกว่าไงอะกระทะเอ้ยไม่ใช่สิ
โดนี่อะไร
เตาที่เราใช้เป็นประจำก็จะเป็นเตาชาบูนะครับนี่เห็นไหม
ตัวนี้มาเด็ก
ตอนนี้ ผมซื้อมาในราคา 200 กว่าบาทเองครับซึ่ง หลายปีแล้วนะครับ2 ปีละประมาณ2ปีได้นะครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนตรงนี้มันสายมันเป็นอะไรบอกเพื่อนๆสิมันแตก ระวังระวังลูกอ่ะ ก็3 ปีกว่านะครับก็ตอนนี้ปรากฏว่าเช้านี้นะครับเสียบไฟแล้วไฟมันเขาเรียกว่าไงไฟมันกระชากเนาะมันมีไฟแผลบๆออกตรงขั้วแล้วก็ผมก็มาดูปรากฏว่าขั้วสายมันขาดนะครับเพื่อนๆขั้วสายมันขาดแล้วผลของการขาดเฮ้ยหมูไว้อยู่มานี่มานี่มานั่งนี่ไม่งั้นก็ไปตากล้องไปตากล้องรอฮั่น ไปตากล้องอย่าให้กล้องขยับนะอย่าให้กล้องขยับนี่มีลูกชายไปตากล้องให้นะฮะ ระวังลูกระวังอย่าให้มันตกนะ ก็ตอนเช้านี้นะครับพอปรากฏว่ามาดูเนี่ยสายมันขาด แล้วไอ้เจ้าปกติเนี่ยสายเนี่ยครับอยู่ๆมันจะขาดเฉยๆไม่ได้ผมก็มาดูรอยมันครับน่าจะเป็นรอยหนูกัดนะครับไม่รู้ว่ามันไปกัดอีท่าไหนอย่าขยับนะลูกกล้องมันกำลังตั้งถ่ายอยู่อย่าขยับครับโอ้ตัวป่วนจริงเลยลูกชายสายนะครับปรากฏว่าหนูมันน่าจะกัดครับเพื่อนๆกัดเสร็จก็สายมันขาดไปเส้นหนึ่งแล้วทำให้ไฟไม่เข้าแต่ผมลองมาดูโครงสร้างแล้วนะครับมันไม่น่าจะยากในการแก้ปัญหาต่อสายตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามีเครื่องมืออยู่มาเดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขเจ้าตัวเตาตัวนี้กันก่อนไป
แม่บ้านข้าวกิน
อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆที่เราต้องมีก็คือน็อต4ตัวเนี่ย อันนี้เป็นหลอกเฉยๆนะไม่มีน็อต เนี่ยไม่มีน็อตมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ4มุมซึ่งเป็น น็อตหัวแฉกก็เราใช้ประแจหัวแฉกนะครับขันออก ก่อนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าข้างในมันมีโครงสร้างอะไรที่เราจะซ่อมได้บ้างไหม ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะผมไม่ใช่ช่างนะครับอาชีพของผมคือครูนะครับแต่ คิดว่าเจ้าตัวเตาเนี่ยมันก็ราคาไม่กี่บาทมันน่าจะซ่อมไม่ยากแค่สายไฟขาดนะครับน้องมันน่าจะตัดต่อได้คิดแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนว่ามันจะยากเกินกว่าความสามารถเราไหมนะ ช่างโม้
ช่าง
ช่างโม้ เฮ้ย โอ้ยแกะมาละ ถอดออกมาก็ง่ายนะครับโครงสร้างมีง่ายมาก
โอ้ยมันเนี่ยนี่คือมันเป็นแตกเหมือนแล้ว
อันนี้มันน่าจะเป็นกระดานความร้อน ที่นำความร้อนนี่มันละลายเลยนี่ ข้างในก็โครงสร้างอะไรไม่มากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆดูก่อน มันซูมได้ไม่มากกว่า
อันนั้นมาเด็ก
เพื่อนๆอันนี้คือโครงสร้างด้านในแต่ว่าที่มันมีปัญหาก็คือตรงนี้ เห็นไหมโครงสร้างด้านในนะครับไม่มีอะไรมากเนาะที่มันมีปัญหาก็มีแค่จุดเดียวก็คือจุดนี้นี่เองคือสายไฟมันขาดเฉยๆ
คันไดนะตรงคัน
แต่ว่า มันเลื่อนได้นะเพื่อนๆนี่นะวิธีแก้ผมคือต้องตัดสายไฟตรงนี้แล้วเราจะต่อให้มันเข้ากันนะครับเดี๋ยวก่อนต้องดึงก่อน
มันจะดูดพ่อไหมนะ
ต้องตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ครีมที่เราใช้ตัดก็จะเป็นครีมตัดสายไฟอันเล็กๆนะครับ
ได้ ยัง
ตัดเลยนะครับสังเกตดูดีนะครับสายไฟมีสองสีสีฟ้ากับสี อะไรอะสีม่วงนะครับก็เดี๋ยวต่อก็ให้มันถูกสีก็แค่นั้นนะครับ
รู้ท่าถูกดีกว่า
ปัญหาคือ เจ้าตัวสีดำๆนี่แหละครับเพื่อนๆมันจะดึงออกได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะที่ผมดูก่อนถ้ามันดึงออกยากผมก็จะ ตัดทิ้งเลยฮะต้องดูก่อน
เปล่าไปดูทวิตเตอร์
เช้านี่ นี่วิธีดึงโอ้ ตายละมันดึงออกยากลูกดึงไปดึงมาสายขาดนะฮะเพื่อน ดึงไปดึงมาสายขาดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลอง ใช้ครีมดึงดูก่อนว่ามันจะดึงได้ไหมเนี่ย
จังแหงนักไปหน่อย
มันแค่เป็นเปลือกสายมันเฉยๆไม่ใส่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมมันก็ได้นะครับมันจะไม่มีตัวล็อกแค่นั้นแหละครับก็แต่ว่ามันออกยากมากนะฮะเดี๋ยวลองพยายามดูก่อนนะฮะลองพยายามออกดูก่อน ออกแล้วนี่ เห็นไหม แต่ว่ามันต้องอาศัยอันนี้นะนิดนึงนะครับเพื่อนๆคือผมเอาไขควงนะ <laughs> ไขควงแบนเนี่ยแทงเข้าไปก็ทะลุตอนนี้ได้ละเดี๋ยวก็ ตอนนี้นะครับพอได้แล้วนะครับเราก็เอาสายไฟเดิมตรงนี้ของเขานะครับก็เสียบเข้าไปตรงตูดตรงนี้ แล้วก็หมุนนะครับหมุนเข้าแบบนี้นะครับ
ไปมาเอาเข้า
เห็นไหม เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทีเนี้ย เราก็จะมา
เสียบ
เดี๋ยวเราหมดเทสกันก่อนใส่ได้ไหมยี่บ่าเอ้าได้เลย ทีนี้นะครับ
เดียดาว
เราก็ต้องมาตั
ให้เดียดิม
ดสายไฟนี่นะครับเพื่อนๆตัดสายไฟบริเวณรอบๆนะครับไม่ต้องตัดยาวมากครับเอาให้มันพอดีพอดีนะครับ
เดียดาวไหน
อาจจะใช้คัตเตอร์หรือคีมปอกสายไฟได้หมดนะครับเพื่อน
ว่ามันมี นายงได้
ๆครับนี่
มีนายงแล้ว
การ
แม่
วิธีปอกนะครับถ้าใช้คัตเตอร์เพื่อนๆจะต้องระวังมือนิดนึงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างอันตรายนะครับของมีคมเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ปอกหัวสายไฟนะครับ นี่ หน่อย แล้วก็สายไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ก็ปอก ให้มันเห็นหัวสายไฟนะครับ
ที่เราเห็นหนอเป็นไฟ ทำไมไฟมันอยู่ข้างล่าง เนี่ย
นี่นะครับ
แม่อิ่มแล้วดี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  ไว้ ไม่กวนแม่
อุปกรณ์ที่เราต้องมีชิ้นต่อไปนะครับเพื่อนๆก็คือนี่ปืนเขาเรียกว่าอะไรตัวยิงตะกั่วนะครับแล้วก็ เจ้าตัว ตะกั่ว นะครับอีกอันก็คือนี่เทปพันสายนะครับ ถ้าเอาแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ใช้ สายไฟนะครับต่อกันแล้วมัดมัดมัดแบบนี้นะฮะก่อน เนี่ยใช้สายไฟมัดต่อกันแบบนี้เลยมัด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 แล้วก็เนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็เอาเทปพันสายพันก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้คือ ง่ายๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเชื่อมตะกั่วให้มันติดกันแน่นอีกนิดนึงนะครับ
เนี่ยมัน
ถามว่าไม่เชื่อมได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องพันเทปพันสายให้แน่นนะครับเผื่อว่าเวลามัน เรากระชากอะไรมันจะไม่ได้หลุดนะครับ วิธีเชื่อมนะครับเพื่อนๆก็ไม่ยากเดี๋ยวรอเจ้าตัวตะกั่วตรงนี้ร้อนนะครับก็เอามาแตะตรงนี้เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ร้อนมาได้ละได้ละ วิธีการเชื่อมนะครับก็ไม่ยากนะฮะเนี้ยต้องอาศัยประสบการณ์นิดนะครับถามว่าผม เชื่อมเก่งไหมไม่เก่งนะฮะ ผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างเชื่อมตามประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับพ่อเป็นครู พ่อไม่ใช่ช่าง
พ่อเป็นครูขี้โม้
ครับก็ดูนะฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน เนี่ยเดี๋ยวก่อนระวังที่ว่าระวังนะลูกเนี่ยก็เชื่อมให้ตะกั่วมันติดกับสายไอ้ไฟเฉยๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพื่อนๆถ้าสายเพื่อนๆปอกสายไฟมันสั้นไปก็ปอกเพิ่มอีกนิดนึงครับให้มัน สามารถพอที่มันจะ พันกันได้นะฮะ มาวางนี้มาให้พ่อเชื่อมให้มันติดนิดนึงแป๊บเดี๋ยวลงมา นิดเดียวนะครับก็ นี่ค่อยๆเชื่อมไปนะครับโอ้ยหมูไว้โดนพ่อนะลูก ก็ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ใส่กลับก่อนนี่ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็แค่เอา
แมว
เทปพันสายนะครับเพื่อนเห็นไหม
มอม
เทปพันสายหอมอยู่ไหนวะ เฮ้ยหอมอ๋อตัวนี้ <laughs> หาไม่เจอนี่นะครับเพื่อนๆเราก็แค่เทปพันสายเราเอามาพันไม่ให้
มันคือว่าเอาออก
เจ้าตัวที่มันเปลือยอยู่เนี่ยมันแตะกันแค่นั้นนะครับนี่คือ
ตัวนี้ขาด
ประโยชน์ของมันนะครับแต่ว่าใครที่มีท่อร้อนนะครับก็เอาท่อใส่ก่อนแล้วก็ใช้ลมร้อนเป่ามันก็จะหดพอดีกับ เจ้าตัวช่องที่เราจะพันมันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ใช่
โหลโหลโหล
เมื่อกี้ลูกเอามา
ก็
ไว้
อันเนี้ยถ้าเราซ่อมเองนะครับเพื่อนๆเตาในบ้านนะก็ประหยัดเงินไปได้ 200-300 บาทนะครับถ้าไปที่ช่างก็จะเสียก็ประมาณนี้แหละครับ 200-300 ก็เป็นค่าวิชาค่าความรู้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอันไหนเราสามารถซ่อมได้แบบง่ายๆในบ้าน
เอาไป อันนี้ก็ได้
สามารถซ่อมได้ในบ้านแบบง่ายๆแบบนี้อย่างต่อพวกสายไฟอะไรผมก็พอทำได้อยู่นะครับก็สมัยเรียนมัธยมก็ได้พอเรียนรู้เรื่องช่างพื้นฐานอะไรพวกนี้มาบ้างนะครับก็ทำได้นะฮะไม่ได้ยากอะไรมากมายมาเดี๋ยวใกล้เสร็จละเดี๋ยวเราจะลองเทสดูก่อนเนาะ
แล้วแค่อะไร
อันนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับต้องเช็คดูก่อนว่าไม่มีเศษอะไร เพื่อนๆจะต้องก่อนเสียบปลั๊กนะเพื่อนๆจะต้องเช็คบอร์ดเช็คอะไรก่อนนะครับว่ามันมีเศษอะไรมัน ติดไหมนะฮะ มีเศษตะกั่วเศษอะไรมันปลิวไปติดบอร์ด แผงวงจรอะไรไหมนะครับนี่ต้องเช็คดีๆเนาะก่อนที่เราจะ ทำนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวลองนะครับอันนี้ผมเราประกอบดูก่อน แป๊บนึงที่ว่านี่ก่อนลูกนี่ก่อน เห็นไหมเพื่อนไฟกระพริบแล้วลองกดดูก่อน ฟังก์ชันกดยังไงวะ
จริง
ไหนลองเอาฝาออกดิ
แล้วก็กดเปิดเครื่อง
แม่ลองเอาฝาออกดิ
ออกก็เป็นนี่ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ได้อยู่เอ้า ใช้งานได้ปกตินะครับนี่เห็นไหม
ลองปั่นให้มันเดือดดูสิให้มันอยู่ที่ซุกี้เองก็ได้
ซุกี้ปรับ
แล้วน่าปิดไม่ได้
หมวยไปเลยระวังระวังลูกอันนี้เป็นเศษอันนี้เป็นเศษอันนี้นะ
โอเคน่าจะปิด
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำลูกระวังระวังหม้อไฟระวังลูกอันนี้มันทดสอบอยู่ตอนนี้เราก็ รอนะครับรอว่ามันใช้งานได้ไหมนะฮะ แต่ผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีปัญหาแค่ไฟไม่เข้าแล้วก็ สายมันขาดเฉยๆก็เวลาเราเก็บพวกสายไฟอะไรพวกนี้เพื่อนๆจะต้องระมัดระวังนะครับการถือเอยหรือว่าไอ้พวกมดหนูเอยไม่ใช่ของมดไอ้พวกหนูมันชอบกัดสายไฟเวลาเราไปทิ้งไว้หรือว่าอะไรพวกนี้ ต้องเช็คดีๆนะครับก่อนเสียบ ตอนนี้ก็ซ่อมเจ้าตัวหม้อซุกี้เนี่ยเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อาการหลักๆแล้วก็คือไฟไม่เข้านะครับหนูกัดสายก็วิธีการซ่อมนะครับผมได้สอนเพื่อนๆไปแบบง่ายๆแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าอาการแบบนี้เพื่อนๆสามารถเช็คได้เองที่บ้านนะครับถ้ามันเสียหายไม่มากแล้วก็เจ้าตัวโครงสร้างของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราที่มันไม่ที่เราสามารถแกะโดยมันไม่ซับซ้อนอะไรมากนะเพื่อนๆสามารถซ่อมเองได้ที่บ้านนะครับก็เช็คไปทีละการไฟไม่เข้ามันก็อาจจะเป็นพวกสายขาดอะไรขาดพวกนี้บ้างนะครับถ้าไม่ใช่พวกปุ่มฟังก์ชันหรือเกี่ยวกับพวกเมนบอร์ดของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะครับก็เบื้องต้นแค่นี้ก็สามารถจะทำได้นะครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพา เพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามรับชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ